ตะลึงนะครับเจ้าชายจอร์แดนประกาศสละพยศเหตุความเชื่อไม่สอดคล้องกับสถาบันนะครับเจ้าชายฮัมซาแห่งจอร์แดนประกาศสละพระยศเจ้าชายเผยความเชื่อไม่สอดคล้องกับวิธีการของสถาบันหลังจากปีก่อนถูกกักบริเวณและถูกกล่าวหาว่าคอร์รัปชันนะครับ สำนักข่าว BBC รายงานว่าเจ้าชายฮัมซาบินฮุสเซนอดีตมกุฎราชกุมารแห่งประเทศจอร์แดนประกาศสละพระยศเจ้าชายของพระองค์แล้วในวันที่ 3 เมษายน ปีพุทธศักราช 2565 ที่ผ่านมา โดยให้เหตุผลว่าความเชื่อส่วนบุคคลของพระองค์ไม่สอดคล้องกับวิธีการหลายอย่างของสถาบันในสมัยปัจจุบัน เจ้าชายฮัมซานะครับเป็นพระราชโอรสองค์ที่ 4 ในสมเด็จพระราชาธิบดีฮุสเซนผู้ล่วงลับและก็เป็นพระอนุชาต่างพระมารดาของกษัตริย์อับดุลลอฮ์ที่ 2 ประมุขแห่งจอร์แดนองค์ปัจจุบัน โดยเมื่อปีก่อนนะครับเจ้าชายฮัมซาถูกกักบริเวณในบ้านหลังหนึ่งจากการถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้นำการคอร์รัปชันขาดความสามารถและก็ข่มขู่คุกคามแม้เจ้าชายฮัมซาจะปฏิเสธแต่ในเดือนมีนาคมนะครับจอร์แดนก็เผยแพร่จดหมายชื่อดังนะครับซึ่งกล่าวอ้างว่าลงพระนามโดยเจ้าชายฮัมซาระบุข้อความขออภัยโทษจากคิงอับดุลลอฮ์ที่ 2ล่าสุดนะครับเจ้าชายฮัมซาโพสต์แถลงการผ่านทวิตเตอร์ระบุว่าจากสิ่งที่ข้าพเจ้าได้เห็นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาข้าพเจ้าได้ข้อสรุปว่าความเชื่อส่วนบุคคลของข้าพเจ้าที่พระบิดาปลูกฝังมาซึ่งเป็นสิ่งที่ข้าพเจ้าพยายามอย่างหนักเพื่อยึดถือปฏิบัติในการใช้ชีวิตไม่สอดคล้องกับวิธีการแนวทางและก็แบบแผนของสถาบันของเราในปัจจุบัน ด้วยความซื่อสัตย์ต่อพระผู้เป็นเจ้าและก็มโนธรรมข้าพเจ้าไม่เห็นทางอื่นนอกจากการก้าวข้ามและก็สละยศเจ้าชายข้าพเจ้ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับใช้ประเทศที่รักและก็ประชาชนของข้าพเจ้าตลอดหลายปีที่ผ่านมาในชีวิตเจ้าชายฮัมซาระบุข้าพเจ้าจะภักดีต่อจอร์แดนที่รักของเราต่อไปเหมือนอย่างที่เป็นมาเสมอและก็ตราบเท่าที่ข้าพเจ้ามีชีวิตอยู่นะครับ